การประกาศเดดไลน์ขอหย่าเสกโลโซถ้าลูกไม่ทำสิ่งนี้ผ่านมาแล้ว7 เดือนที่ลูกชายออกจากบ้านไปจนกานต์ วิภากรสุขพิมายป่วยพร่ำเพ้อวอนขอให้น้องเสือกลับบ้านโพสต์ไอจีบอกแม่จะออกไปอยู่ข้างนอกเองล่าสุดกานต์ วิภากรให้สัมภาษณ์กับข่าวสดออนไลน์เผยถึงประเด็นดังกล่าวว่าทำไมน้องเสือถึงยังไม่กลับบ้านจนกระทั่งเจ้าตัวฟิลขาดประกาศวันเดดไลน์หากลูกไม่กลับมาจะขอหย่าสามีเสกโลโซเห็นโพสต์ในไอจีทำนองว่าแม่จะออกไปอยู่ข้างนอกจะเนรเทศตัวเองการบอกว่าจริงๆอันนี้มันมีข่าวมาตั้งแต่เริ่มต้นอีกแล้วเพราะการบอกเสกแล้วว่าเขาโกรธกันเขาเกลียดกันการเลยจะขอไปอยู่ข้างนอกก่อนให้เขามั่นใจว่าการไม่ได้อยู่บ้านเขาจะได้กลับมาแบบไม่ต้องเจอหน้ากันเราก็ออกไปตั้งแต่มีข่าวครั้งแรกแล้วและข่าวเนี้ยเราก็คิดอีกทีว่าถ้าเขาจะโกรธจะเกลียดแบบนี้เราก็ออกไปได้แต่พี่เสกพูดว่าถ้าแม่ต้องออกไปอยู่ข้างนอกแล้วลูกจะมาลูกแบบนี้เขาก็ไม่เอาหรอกเขาพูดแบบนี้แต่เสกเขาก็รักลูกแหละเขาก็พูดอย่างนั้นมันก็คงจะจริงแต่ลูกเราก็ไม่ใช่อกตัญญูอะไรนะคือมันก็มีคนกันไงมันมีคนครอบงำบุคคลที่2บุคคลที่3ปกติคุยกันถูกคอไหมกับลูกการบอกว่าโอ๊ยการคุยกับเสือตอนอยู่อเมริกาสนิทกว่าตอนอยู่ไทยอีกเพราะการคุยกันทุกวันเสือเขาจะทักมาการก็ไม่นอนหรอกเราก็จะรอเขาทักมาเราไปไล่รื้อแชทก็มีความสุขกันดีก็คิดว่าทำไมกลับมาแล้วมันเป็นอย่างนี้เขาบอกว่าแม่ไม่ได้เปลี่ยนไปหรือบ้าแต่ว่าเป็นแบบนี้แหละตั้งแต่ไหนแต่ไรเวลาลูกไลน์มาแม่ก็มีความสุขแต่พอลูกกลับมาแม่ต้องมารับภาระเป็นทุกสิ่งเป็นทุกอย่างต้องแก้ไขทุกเรื่องของทุกคนมันก็เครียดการทำงานการก็จะไปไวมากเรื่องงานไม่มีใครทำทันเลยแบบถ้าใครทำไม่ทันการก็ไม่เอาเลยซึ่งการก็เคยถามน้องนะว่าการผิดปกติหรือเปล่าเขาบอกว่าการผิดปกติที่เร็วเกินไปการทำทุกอย่างไงขายงานคอนเสิร์ตและ plan ทุกสิ่งทุกอย่างเหนื่อยและเครียดการคงจะโกรธจัดเกินไปแล้วทำไม่ดีรุนแรงเกินไปก็สมควรแล้วแหละร้องไห้หนักแค่ไหนการบอกว่าร้องทุกวันแหละร้องไห้หนักมากแล้วก็ด่าแม่งทุกคนเลยลูกน้องใครมาด่าหมดเลยไม่ให้ใครเข้าบ้านด้วยการอยู่ไม่ได้เพราะการเครียดคือตอนนี้การบอกเสกการเครียดอย่าให้ใครเข้ามาบ้านเพราะเสกเขารู้เขาก็เครียดแต่ก็ไม่เท่าการหรอกตอนนี้ลูกชายทำไมถึงยังไม่กลับบ้านจากที่คุยผ่านคนกลางเขาว่าอย่างไรการบอกว่าคือคุยกันในศาลไงคือไกล่เกลี่ยทีละคนไม่ได้มาไกล่เกลี่ยพร้อมกันลูกเอ้ยนี่พ่อแม่นะเขาอาจจะเจ็บปวดมากเพราะว่าการไม่เคยด่าเขาเลยครั้งนั้นเป็นครั้งแรกที่การด่าเขารุนแรงมากการฟิลขาดตรงนี้ก่อนหน้านี้เขาหายไป3 วันเราก็รอถามว่าไม่ได้กลับบ้านมากี่เดือนแล้วน่าจะประมาณ7 เดือนแล้วค่ะช่วง7 เดือนที่ผ่านมาได้ส่งเงินให้ลูกไหม กานต์บอกว่าก็มีบ้าง แต่ว่าเขาก็มีเงินเยอะอยู่แล้ว กานต์ส่งบ้าง แต่ไม่อยากพูดเดี๋ยวคนมาด่ากัน จริงๆทนายเขาก็แนะนำว่าให้ตัดท่อน้ำเลี้ยงเลย แต่เราไม่เอาไม่ตัดตัดไม่ได้ จริงๆเราก็มีสิทธิ์ แต่กานต์ยังไม่ทำ มีผิดใจเรื่องเงินไหม กานต์บอกว่าไม่มีเลย เงินกานต์ให้เขาค่าคอนเสิร์ตค่างานถ่ายทำอะไร เขาได้ค่าตัวเยอะมาก สมมุติว่าโดนโกง เขาเศร้า เขานั่งเสียใจหน้าห้องกานต์ กานต์ก็โอนเงินไปให้เขาเลย5ล้าน เอาไปเลยลูก แม่อยากเห็นลูกมีความสุข แต่แม่จะไปสู้คดีในศาลเอง เอาไปก่อนเลย5ล้านก็สบายใจได้ เงินเสือไม่ได้หายไปไหน ที่เหลือเป็นแม่เคลียร์เอง อยากจะบอกอะไรกับลูกชายให้เขากลับใจ กานต์บอกว่ากานต์ขอให้ทุกอย่างที่กานต์นับถือ และศรัทธาทุกๆอย่าง ดลจิตดลใจให้คิดถึงแม่ตอนนี้เลยได้ปะ แล้วก็คิดถึงวันเก่าๆ แม่ทำผิดครั้งเดียวจะไม่ให้อภัยแม่เชียวเหรอ กานต์ก็คุยกับเสกว่ามันเป็นอย่างนี้ กานต์บอกว่าแม่ทำผิดครั้งเดียวจะไม่ให้อภัยแม่เลยเหรอ กานต์ก็บอกกับเสกนั่นลูกเธอนะ กานต์ไม่เป็นไรหรอกไปอยู่ข้างนอกได้ แต่ลูกเธอต้องเอากลับมาก่อน ไม่ชอบกานต์ กานต์ก็จะไปอยู่ข้างนอกก่อน เพราะว่าเขาจะได้กลับมา กานต์เป็นห่วง แต่เสกไม่ยอม กานต์มี deadline วันที่ 15 สิงหาคม ถ้าเสกดูข่าวเนี้ยคงเครียดมาก ดุเดือดมากกับเสก ภายใน 15 สิงหาคม บอกว่าฉันจะเอาลูกกลับมาให้เธอ พูดเป็นล้านรอบไม่เห็นทำอะไรเลย ถ้าลูกไม่กลับเข้ามาบ้าน หรือไม่ได้เจอกัน กานต์บอกกับเขาเลยว่าเดี๋ยวจะหย่ากันเลยแหละ ทำไมถึงขั้นนั้น เพราะเห็นน้องเสือจัดงานแต่งให้กับพ่อแม่ กานต์บอกว่าที่ผ่านมากานต์พูดกับเสกแล้ว นั่งปรึกษากันว่าอยู่ดีๆ4คนอยู่ดีๆ มึงเข้ามาเหลือ3คน งั้นมึงไปอีกคนเลยแล้วกัน กูจะได้เหลือ2คน เพราะมึงเลย เวลาโมโหนะ แต่กานต์ไม่ได้พูดมึงกูกับเขานะ แต่เวลากานต์เครียดมากเศร้ามากก็จะบอกเพราะมึงเลย รู้เห็นเป็นใจ นอนหลับที่โซฟาก็เอาลูกออกจากบ้านไป แล้วเสกก็บอกจะพาลูกกลับมาเป็นล้านรอบ จะ7เดือนแล้วไม่เห็นมีวี่แววเลย แล้วก็ไม่เห็นทำอะไรเลยนอกจากไล่ แต่เขาเครียด เขาไม่เด็ดขาดที่จะทำอะไรเลย พ่อคือหัวหน้าครอบครัวนะ เขามีสิทธิ์ที่จะเรียกลูกมาคุย ว่าแม่ผิดก็จัดการให้ กานต์ยอมรับผิดทั้งหมดแล้ว ผิดเองทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ผิดครั้งแรกครั้งเดียวจะตัดขาดไม่ให้อภัยกันเลยเหรอ กานต์กดดันมาก ได้ยินว่าป่วยถึงขั้นผ่าตัด กานต์บอกว่าป่วยบ่อยเลย ใช่ ตอนนี้โรงพยาบาลนัด confirm แล้ว ต้องไปผ่าตัดแขนที่ตอนนั้นการล้มที่ไหล่หลุดกระดูกแตก ต้องเคลียร์กระดูกออกจากร่างกาย จะได้พลัสอะไรที่มันเสียออกไป และดึงเส้นเอ็นที่ขาดทุกเส้นมายึด ถามว่าแขนจะกลับมาใช้ได้เหมือนเดิมเหรอ ได้เหมือนเดิม หมอเขา confirm เพราะมันเจ็บไง ไม่ไปผ่าตัดสักที นี่ก็6เดือนแล้วยังไม่ได้ผ่าเลย ที่ไม่ไปผ่าเพราะรอลูกพาไป ใครพาไปก็ไม่ไป เสกจะพาไปก็ไม่ไป แต่รอบนี้ต้องไปเอง เพราะการต้องทำหลายเรื่อง ตอนนี้อาบน้ำแต่งตัวก็ต้องมีคนช่วย การรอเขาพาการไป น่าจะเกือบ6เดือนที่ไม่ได้รักษา จากที่ไม่ต้องผ่าตัดแค่ทำกายภาพ เข้าเฝือกกลายเป็นต้องผ่าตัดใหญ่ คือการอยู่คนเดียวไม่ได้ เพราะว่าการจะช่วยตัวเองไม่ได้ แค่เปิดขวดน้ำยังเปิดไม่ออก เพราะมือซ้ายไม่มีแรง ก็มีคนทักว่าแขนกานต์ไม่มีแรงหรอ ก็เพิ่งคิดได้ เพราะก่อนหน้านี้กินเป็นประจำก็เปิดเอง แต่ตอนนี้ต้องมีแม่บ้านดูแล แต่งตัวถอดเสื้อผ้าอาบน้ำ เพราะว่าแขนมันต้องมีคนช่วย ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณค่ะ